อืม โอเค มาเล่นไอ้นี่เลยแล้วกันแล้วก็คือ Bear Attack สอง นะ แต่ก่อนเล่นเราเช็คก่อน ว่าไอ้ตัวใหม่เพิ่มเข้ามาจะรับมือกันยังไงนะอืม อย่าง Toy Freddy นี่ครับ ก็เขาบอกว่า เขาจะนั่งอยู่ในเอ่อ Parts and Service นะ ห้อง Parts and Service เล่น Five Nights with Mister Hug นะ ในหน้าจอใหญ่ๆลำบากอันนี้ ให้แตะที่ กล้องนะของมอนิเตอร์ของ Toy Freddy แล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าประตูปิดนะ เออลำบากเลยเนี่ย นะเออ ลำบากสุดๆ เพราะว่าต้องต้องมาระแวงตัวอื่นอีกมันก็ยุ่งยากมาก นะ ต่อมา ทำไมเฟรดดี้ เมื่อเฟรดเดน เริ่มเข้ามาในออฟฟิศของคุณให้ใช้ไฟฉายส่องใส่นะก่อนที่มันจะเฟรดดี้ก่อนที่เฟรดดี้จะปรากฏตัวออกมาอืม ยังมีตัวอื่นอีกไหมเดี๋ยวก่อนเลยเพิ่มเข้ามา อ่า ไม่มีแล้ว ใช่ใช่ไม่ไม่มีแล้ว แค่เพิ่มระดับความยากมากขึ้น โอเค ที่น่าจะลำบากก็จะเป็นตรงทอยเฟดดี้นะ อืม ก็ลุยแล้วกัน เริ่มมาก็โผล่มาให้เห็นเลยนี่ ไปไกลๆ โอ้ห้องนี้ เฮ้ย ไปไกลๆเลย เกือบแล้ว ปิดไปเลย โอเค เกือบแล้ว
Yarg, how may I be of service to ya? Yar, you win some, you lose some.
ใช่ ฟ็อกซี่โกรธเราอยู่นี่นะ <laughs> ก็เจ้าตัวฟ็อกซี่ถ้าเกิด กดเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะฆ่าเหมือนกันนะ นะถ้าเกิดมันโกรธอะไรเงี้ย อารมณ์เสียอยู่ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถคาดเดาได้ <laughs> อืม ถ้าเกิดครบหมดนี่คือจะรอดไหมเนี่ย นิ้วพัน <laughs> เราชอบลืมปิดพัดลม มันเปลืองแบต ไปไกลๆ อุ้ย อุ้ย ผีอยู่ตรงนี้เฉย
Uh-oh, how
มาต้องมาโอ้แถวนี้เลย
unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
ไม่ต้องเอาปัญหาใหม่เพิ่ม เยี่ยมไปเลย
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
เออ ฮัลโหล ไม่เอาเกรงใจกลัว อุ้ย เปลืองแบตไฟเปลืองแบต ไปไกลเลย
Please deposit five. Thank you for depositing five coins.
ค่าคุ้มครองมัน ที่จะจ่ายเนี่ย อะ แกมาตอนไหนเนี่ย อืม พวกเองมาตอนไหนเนี่ย โอเค เนี่ยเริ่มมาส่องไฟฉายใส่หน้าก่อน จริงๆเราน่าจะหัดกดตรงนี้ได้นะ อุ้ยสวัสดีพี่ สวัสดีเฟรดดี้ ไปไกล น่าจะหัดเปิดพัดลมได้แล้วนะ เปิดพัดลมผ่านกล้องก็ได้ เฮ้ย ตัวอะไรตรงนี้ ไปไกล ปิดไม่ได้ โอเค ไป เปลืองแบตไฟเปลือง เฮ้ย เออลืมมันไม่มีเสียงเลยนี่หว่า
Yarg, how may I be of service to ya?
อุ้ย โดนโกลเด้นเฟรดดี้ค่ะ อืม มันจะเห็นความแตกต่างไหมนะร้อยสอง เปอร์เซ็นต์เนี่ย พี่โกลเด้นฆ่าแล้วอะ อ่ะอ่ะอ่ะอีกแล้ว จนได้ แง่นะ อืมร้อยเจ็ดสิบพีโอเค มาลุย น่าจะหัดกดปุ่มงั้นนะ แต่มือเราไม่ได้ไวไม่ได้อะไรเลย แถมโลกสัมผัสมันดูแปลกๆด้วย ปิดพัดลม ไล่ เช็คกล้องว่าไม่มา ตรงไหน โอเคปิดไป อุ้ย ไปไกล ใจเอ๋ เกรงใจ
Thank you for depositing five coins.
อุ๊ย
Please deposit five coins. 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 Please deposit five coins.
No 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 no
Please deposit. Please deposit. Please deposit.
เออ นักวงนี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจิตใจจะหดหู่เกินไป โอเค ไปก่อนนะครับ ถึงจะคลิปสั้นไปหน่อยก็เถอะขอบคุณนะครับ ที่รับชม บ๊ายบายครับ เอาครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ